ทุกคู่ไหมยังไงดีอะมิวกี้นี่แหละค่ะคือสวรรค์ของมิวกี้ต้องลองเลยสละอย่ามาพูดคำว่ามีใบเดียวอย่ามาพูดคำว่า limited edition อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Gotta take it for whatever brings a
มิวกี้ปลายา
G-A-B-N-A-N-D-E-Z Picasso style, Bamako tempo. Yeah. Gotta regulate my pheromones. Gotta take it for whatever brings a prayer home. Yeah. Breed half black dog. Lot of I had to take because of that dog. That dog.
สวัสดีค่ะคุณตั้ง
สวัสดีครับ
ขอเนี่ยถอดแมสนะคะเพื่อการช้อปปิ้งแบบมีอรรถรส
ครับยินดีครับ
วันนี้นะคะที่อยากมาอัปเดต Collection for Winter 2020 ค่ะ มีเท่าไหร่จัดมาให้หมดค่ะ
ครับยินดีครับ
นั่งรอที่เดิม
ครับเชิญเลยครับ
Crackers rocking moccasins, give me
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่สู้แสกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมิวกี้อยู่ที่ศูนย์การค้า Emporium EmQuartier ค่ะ วันนี้นะคะมิวกี้จะมาช้อปปิ้งแบบปัวปังที่สุดนะคะ กับคอลเลกชันใหม่ Fall Winter 2020 ค่ะ บัตรเครดิตไม่หมด วงเงินไม่เต็มไม่กลับบ้านค่ะ
Twist the facts. You talk behind my back. How am I supposed to live in peace when I'm under attack? Miss me with the Ivy League. Think you're smarter than me, huh? I designed your whole fit.
โอ้โห เตะตาอย่างมากเลยค่ะทุกคน ตายละ สีดีมาก คนข้ามไหมคะ
เหมาะกับพี่มาก
สุดๆค่ะ บอกเลยว่าชอบมาก ปัวมาก สีนี้ยังไม่มีด้วยนะคะ เดี๋ยวถามคุณตั้งก่อนนะคะว่ามีไซส์ 38 หรือเปล่า คู่นี้มีไซส์ 38 ไหมคะ
มีครับ
จัดเลยค่ะ มีกี่สีคะเนี่ย
ตอนนี้มีด้วยกัน6สีครับ
มีครบ 6 สีไหมคะ
มีครบครับ
เอามาเรียงเลยค่ะ วางเลยค่ะ เรียงรายสีนี้ก็ดีเนาะ สวยทุกสีเลยอะทุกคู่ไหม ยังไงดีอะมิวกี้
ๆปกติเวลาพี่เลือกรองเท้าส้นสูงอะค่ะพี่มีวิธีการยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ สำหรับพี่นะ เมื่อก่อนเลยเนี่ยไม่มีสติเลือกจากความชอบก่อนเลย เจอปุ๊บชอบปุ๊บซื้อเลย เมื่อก่อนนี้รองเท้าเยอะมาก เคยมานั่งคำนวณรองเท้าที่มีอยู่มูลค่าล้านบาท แต่ว่าพอตอนหลังมาแล้วเนี่ยตั้งแต่มีลูกเนี่ยก็จะเริ่มคิดได้มากขึ้นว่าเราควรจะเลือกรองเท้าที่ใส่สบายก่อน โอเคดีไซน์มันต้องมาพร้อมกัน แต่ว่าสมมติดีไซน์สวยมากอาจจะครั้งแรกเราชอบเลย แต่ว่าใส่ไม่สบายก็จะต้องดึงสติตัวเองแล้วก็พักก่อนแต่ว่าพี่มีรองเท้า Bottega เยอะมากที่บ้าน เพราะว่ารองเท้าของเขาว่าใส่สบายอะคู่นี้ก็ Bottega นะคะ จะบอกว่ามันนุ่มมากแล้วใส่สบายมาก ยืนโยกได้เลยประมาณ8ชั่วโมง โยกไปเรื่อย
Back with the back dog.
ๆเนี่ยเธอดูสีอะยังไง แล้วเราก็เป็นคนแบบแพ้ชมพูเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยนี่ละคู่นี้นะบอกเลยว่าไม่ถึง <laughs> แต่ว่าอยากได้มากเลยอะสีชมพูเอาไปใส่วิ่งกับลูกเวลาพาลูกไปดูช้างที่สวนไงนึกออกป่ะแล้วแบบมันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ฉันได้ไปเมืองหิมะอีกครั้ง หรือว่าเอาเริ่มเลยง่ายๆนะ Dream World พี่ตั้งคะกี้หยิบคู่นี้ไม่ถึงจริงๆอะค่ะถ้ากี้ปีนแล้วมันจะดูแบบไม่สวยอะค่ะหยิบให้หน่อยได้ไหมคะอันนี้คือ for winter เลย
ใช่ครับ
คือมันต้อง snow ไหมหรือไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับใส่
บุกป่าอะไรก็ได้
ได้ครับ
ราคาดีด้วย 32,300 บาท 38 เลยค่ะว้ายรองเท้ามารอแล้วค่ะคุณผู้หญิงดิฉันมีความสุขมากๆเลยอะค่ะสีแรกก่อนเลย เป็นยังไงคุณเนยบางเบามากเลยค่ะแต่ปกปิด
My mother is a soldier who veteran week after week.
อุ๊ยดีมากเลยค่ะเบามาก
สวยค่ะ
อันนี้ดีมากตายละตายละเอามาแล้วเหรอคะรองเท้าบุกป่าของดิฉันเดี๋ยวก่อนนะลูกรอแม่แป๊บหนึ่งลองก่อนลองก่อนอุ้ยแต่สีนี้ก็ดีนะแต่ว่าดิฉันชอบสีเขียวไปดำไปดำอุ้ยแต่ใส่สบายจริงๆอ่ะนี่ก็ด
What your hard day's worth?
ี
A child is.
ไปขาวไปขาวอุ้ยสีขาวก็ สว ย
Let me ask you what your hard day's worth.
อันนี้เป็นสีฟ้านะคะหวานหวาน
Said, let me ask you what your hard day's worth.
แต่ฉันบอกเลยนะว่าสีเขียวอะเข้ากับฉันที่สุดแต่สวยทุกสีนะแล้วแต่บุคลิกภาพ
Is it pussy? Is it lust, greed, and envy?
เนี่ยเธอเฮ้ย น่ารักนะพูดทำเป็นเล่น ทำไมอะเนี่ยยังไงอะ
อืม
แล้วมากับกระเป๋าสีเขียวเข้ากันดีดี ยังไง ซ้อมท่าโพสไว้ก่อน เฮ้ยมันได้อยู่นะเธอทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอให้รู้ไว้นะคะว่าการที่เห็นมิกกี้โพสต์รูปกันแล้วกดไลค์แล้วคอมเมนต์เนี่ยกดเถอะค่ะถ้ามันไม่ได้เสียอะไรเลยคอมเมนต์เถอะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเพราะมันยากเอวเนี่ยบางทีเคล็ดเลยถามเลขาได้ถ่ายเสร็จเนี่ยหมอนวดลุมแล้วนะ2คนสปาแขนสปาขาเราก็ไม่ใช่สาวๆลูกก็มีแล้วบล็อกหลังด้วยมันเป็นปัญหานะเวลาที่เราแบบอ่ะอย่างเงี้ย ลองทำดูดิอ่ะลองทำก้นก็ต้องกระดกเอวก็ต้องแบบพอหน้าท้องก็ต้องเก็บคางก็ต้องเพเยอะทุกอย่างต้องลงตัว อุ้ยสวยมากเลยนะคะ 129,900 บาทราคาดีเพราะว่าแค่โซ่ก็คุ้มแล้วสีดีเนาะพี่ตั้งขาคอลเลคชัน
สวยค่ะ
winter นี้มีอะไรน่าสนใจคะโดดเด่นยังไงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีแนะนำ2รุ่นนะครับ เป็นรุ่น BB Flow นะครับ
อุ้ย
รุ่นนี้สามารถเป็น cross body ได้ เป็น shoulder bag ได้ แล้วก็เป็น clutch ได้ครับ
คลัชก็ได้
ครับผม
อย่างนี้
ด้านในสายสามารถปรับออกได้นะคะ
อ๋อนี่
ใช่ครับ
อย่างนี้เหรอคะอย่างนี้เลย
ใช่สะพายเป็น shoulder bag ได้ แล้วก็เป็น cross body ได้
เฮ้ยเธอ
While I'm thinking about my pops, how he died at
แรงฤทธิ์ใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 111,200 บาทครับ
No love was crying, give it time.
ท่าโพสท่าโพสมีลายมีกระเป๋าที่มันสายยาวๆอะค่ะเราแค่แบบดึงกระเป๋าลงมา อ๋อต่อมาก็คือจะเป็นรุ่นไหนคะ
รุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้
ชื่อรุ่นว่า Criss Cross ครับ จะเป็น clutch ครับผมตัวนี้
อ๋อเหรอคะก็คือแบบ feel โบโบเหมือนโบอยู่นะ
ครับผม
Feeling when the day's all done, when the rays of the sun don't.
มีกี่สีคะ
ตัวนี้จะมี 3 สีครับ จะมีสีกีวีอีก 1 สี แล้วก็สี black ครับ
อ๋อสวยนะ 100,600 บาทราคาดีๆเอกลักษณ์ของเขาก็คือการสานอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากได้จังเลยนะทำไงดีอะส่วนคู่นี้นะคะ 15,200 ค่ะ ยังไงดีล่ะมิวกี้ นี่ไง สีเขียวเขาก็มี อุ้ยน่ารักอ่ะ
Dying from Corona while I'm living on Coronas. They been living for attention. They been dying for diplomas. My persona in aroma. Coulda told ya I don't give a.
ตอนนี้ก็สรุปได้แล้วนะคะว่ามิวกี้จะเลือกรองเท้าไปก่อน 2 คู่ ส่วนน้องกระเป๋าเนี่ยที่อยากได้เนี่ยรอคุณแดนนี่มาจ่ายตังค์ให้ดีกว่าค่ะ เอาเลยค่ะ จ่ายเลยค่ะ 2 คู่นี้นะคะ เขียวกับเขียวค่ะ
ครับผม
ปัวๆเลยค่ะ 38 ค่ะ
ครับผม
ก็ได้เขียวนี้นะคะ เอาไว้ไปเดินป่ากับลูกค่ะ แล้วก็ได้น้องเขียวนี้นะคะ เอาไว้ใส่เดินสับๆตามศูนย์การค้า Emporium EmQuartier อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราช็อปไม่บ่อยแต่หนัก ไปดีกว่าค่ะ นี่ยังแค่ช็อปแรกเอง <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย
Your will, then will you take me home? Hit it from the bank, I just put 20 up. I stay out the way.
เดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ เพราะว่าพี่เริ่มหิวแล้ว ตอนนี้มีร้านหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ อยู่ที่ EmQuartier ค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ
Praying to the Lord, I make it safely home. But if that
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้าง EmQuartier แล้วค่ะ ร้านที่มิวกี้จะพาไปนะคะ จะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านเขาดังมากที่ปารีสนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามาเปิดที่เมืองไทยแล้วค่ะ แล้วก็เปิดที่นี่เป็นที่แรกนะคะ แล้วก็ที่เดียวค่ะ เก๋สุดๆค่ะ อยากดูแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Let me send it 6 feet. So homie, I'ma need me at least five. Feeling like none of y'all safe bets. Lately, I can't even have
นั่นก็คือร้านคิสเน่ค่ะ จะบอกว่าร้านเขาน่ารักมากเลยนะคะ และตอนนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮิตมากเลยนะคะ ใครที่มาเนี่ยต้องต่อคิวยาวมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่อยากมาร้านคาเฟ่ชิคๆเก๋ๆแบบนี้นะคะ เราก็มีที่แรกที่เดียวในประเทศไทยด้วยก็รีบมาที่ห้าง EmQuartier ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกันดีกว่าเนอะว่ามีเมนูอะไรบ้างไปค่ะ
Everybody cool when it's cool though. Streets get hot when the summer coming.
น่าทานทุกเมนูเลยค่ะทุกคน
Around live to be 100 something. Understand?
ช่วยแนะนำเมนู signature ที่ไม่ใช่กาแฟให้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมทางร้านจะมี special drink นะครับผมก็จะมีลาเฟอร์กับอุจิฟิชครับลาเฟอร์กับอุจิฟิชจะเป็น
อ๋อ
sparkling ครับผมของทางร้านลาเฟอร์จะมีกลิ่นหอมของ
ค่ะ
elderflower ครับผมแล้วก็กลิ่นหอมเวลาอมเปรี้ยวนิดๆของยูสุครับคล้ายๆแชมเปญแต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะ
อ๋อเหรอคะ
ครับผมอีกชนิดหนึ่งจะเป็นอุจิฟิชครับคุณผู้หญิงเป็นชาเขียวนำเข้ามาจากเมืองอุจิเลยมีรสชาติที่เข้มแต่ไม่มีความขมนะครับผมเป็นใบชาชั้นดีนั่นเองแล้วก็มีกลิ่นหอมของพีชนะครับแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆของยูสุครับผม
อืม อ๋อเอามาอย่างละหนึ่งเลยค่ะ
ได้เลยครับ
เท่าไหร่คะ
320 บาทครับคุณปริยา
โอเคค่ะ ถ้าใช้เป็นบัตรเครดิตจ่ายมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ช่วงนี้เมื่อทานอาหารที่ศูนย์การค้าเอ็มควอเทียครบ 1,000 บาทนะครับผมจะได้รับบัตรกำนัลคืนสูงสุด 50%ครับผม
โอ้เหรอคะ
ครับผมแล้วก็ถ้าคุณผู้หญิงมีบัตร KBank จะมีโปรโมชั่นของ KBank ด้วยบัตร KBank รับส่วนลด 35%นะครับผมแล้วก็ แลกรับคืนอีก 12%ได้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเป็น10 Top Diner นะครับผมจะได้รับ Dining Cash Voucher อีก 10,000 บาทด้วยนะครับผม
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ
ดีจังเลยที่มีบัตร KBank พอดีเลยค่ะ
ครับ ขออนุญาตนะครับผมครับ
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีจังเลยอ่ะ โปรดี
เสิร์ฟของคุณปยาครับใช่ครับ
มาแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ
ตอนแรกของคุณปยาจะมีแค่เครื่องดื่มนะครับผม
ว้าว
อันนี้พิเศษของคุณปยาเลยจะเป็นเลมอนเค้กกั้บ
ค่ะ โอ
fog sherbet นะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ทานให้อร่อยนะครับผมตัว fog sherbet จะมีทุกประเทศหรือทุกที่เลยนะครับผมแต่เลมอนเค้กของทางร้านก็จะนำเข้ามามีความพิเศษคือมีความหอมของกลิ่นเลมอนด้วยนะครับผมต้อง
ค่ะ ว้าวน่าทานมากๆเลย อันเนี้ยพี่ชอบมากเลยตอนพี่ท้องเนี่ย พี่กินทั้งโรงงานเลยนะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะอุ้ยมีขนมให้ด้วยอ่ะ
บ
มีน้ำมาด้วย กินคนเดียวสองน้ำไม่แบ่งใคร
Yeah, look, yeah, down low.
อืม อร่อยอ่ะ
Bag at the bus stop, bus stop.
อร่อยมาก อันนี้ของ โปรด
I ain't get my shot yet, but I'm gon' pop.
อร่อยค่ะ
Stop, keep going. I got this mantra in my head, it make me keep flowing.
ตัวนี้นะคะเป็นอูจิฟิตค่ะ
Keep pouring. It's no more vodka in my head, got no release.
อร่อยมาก ก็มีกลิ่นแบบมัทฉะ
Hit a lick. This that double shift.
ส่วนอันนี้นะคะเป็นลาเวอร์
On my job, player, you know I was born to grind. It's for my
อร่อยมากเลยค่ะ เหมือน sparkling เหมือนแบบแชมเปญแต่เราไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไง
wage niggas and all my cash.
อร่อยมาก แนะนำเลยนะคะร้านนี้ถ้าเพื่อนๆอยากมาก็รีบมาได้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังฮอตฮิตมากๆนะคะ ใครไม่เช็คอินนี่ถือว่าเอานะคะ อิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อดีกว่านะคะ ทุกคนไปดีกว่าค่ะ
Back, what's the answer? Down low, up top, up top.
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปิ้
Welcome to Fendi ค่ะ
ล สวัสดีค่ะโหยเข้ามาในนี้แล้วรู้สึกแบบซูซ่าเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับเลย
พี่เปิ้ลค่ะ ตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้างไหมคะ
ตอนนี้นะคะล่าสุด Fendi ของเราอยากจะแนะนำในส่วนของกระเป๋าบาเกตค่ะ
ค่ะ
ที่เป็น it bag ที่
อ๋อเหรอ
must have ของคุณผู้หญิงทุกท่านเลย
ว้าย
ถ้าเหมาะกับคุณแม่มิวกี้คนสวยก็จะต้องเป็นบาเกตใบนี้นะคะที่เป็นขน fur ของเราค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เท่าไหร่คะใบนี้
ใบนี้จะอยู่ที่ 80,000 บาทค่ะ เอกลักษณ์ของเราก็คือทรงกระเป๋าเนี่ย shape เขาจะเหมือนขนมปังบาเกตทรงยาว ซึ่งคุณผู้หญิงสามารถถือเป็นคลัชก็ได้ไปงานหรือ้ว่าจะสะพายชิคๆเก๋ๆ
อ๋อ ก็ได ก็ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
Boo, you hear the way how I be rocking on the
ด้วยความเป็นโลโก้ปริ้นที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ของเรานะคะ FF Logo ค่ะ สีก็matching กับเสื้อผ้าได้ทุกแบบเลย
เป็นคลัชแบบนี้
ไปงานต่อได้กลางคืน Day to night ไปเลยค่ะ กระเป๋าบาเกตถ้าเกิดว่าอยู่ใน season ของ
น่ารักมาก
winter เนี่ยเหมาะมาก ๆ เลยค่ะ ให้ feeling ที่แบบอบอุ่น
เนาะ
รู้สึกแบบน่ารัก
อันนี้ก็แบบว่าเก๋ๆเนาะเห็นตอนนี้แบบว่าเขาชอบว่ามาห้อยคอห้อยอะไรกันอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ ใหม่ล่าสุดของเราเลย ใช่ค่ะ Micro Baguette ค่ะ เป็น accessory ที่สามารถตกแต่งเวลาเราใส่เดรสวันนี้นะคะรู้สึกว่าวันนี้ดูโล่งๆ เราก็สามารถหยิบน้องมาสะพายได้ มีสีให้เลือกเยอะเลยัทำเป็นสร้อยคอก็ได้
น่าร กแบบว่า
ใบนี้จะอยู่ที่ประมาณ 23,000 บาทค่ะ
เป็นสร้อยคอก็ได้ด้วย
ใช่ค่ะ เราจะใส่ layering แบบนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มความเก๋แล้วก็ความชิคสวยมากๆเลยค่ะ
ให้มันดูเยอะๆแต่เราน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้ก็น่ารักใบนี้แพงไหมคะ
น่ารักทุกอย่าง ใบนี้จะอยู่ที่ 91,500 บาทค่ะ เป็น iconic bag ของเรา baguette ที่เป็น material ที่เป็นผ้าแจ็คการ์ดของเรานะคะ
อุ๊ยอันเนี้ยสีฟ้ากับอันเนี้ยค่ะมันยังไงคะมันยังไง
นี่ค่ะ เป็นคอลเลกชันล่าสุด ถ้าวันนี้เราอยากจะแบบหรูหราเราก็เลือกใบที่เป็น sequin ได้เลยค่ะ ด้วยความ shiny แล้วก็ความแบบ luxury ของตัว body กระเป๋านะคะ ไปงาน
ราคาเท่าไหร่คะ
96,500 ค่ะ
96,500
ใช่ค่ะ
ควรค่าแก่การเก็บนะคะอันนี้บอกเลยอุ้ยใบนี้ก็น่ารักสีดีมาก
สี เป็นสีฟ้าแบบเป็นการทำเป็น stamping เป็น F โลโก้เป็น 3D นะคะ
หรอคะเท่าไหร่คะใบนี้
ใบนี้จะอยู่ที่ 67,900 ค่ะ ค่ะ
67,900 สนใจค่ะไปดูข้างในกันเนาะไปดูข้างใน
ได้ค่ะ
Shelf you dealt with wealth, please help yourself, boo. You hear the way how I be rocking on the beat. I'm a rock star, pussy boy, I rock, yes.
นี่แหละค่ะคือสวรรค์ของมิวกี้คู่นี้เล็งมานานละมันแบบไม่สูงมากแล้วก็แบบมีความเป็น Fendi อะไรเงี้ยนะคะ
Down low, up top, up top.
ต้องลองเลยสละเฮ้ยน่ารักเนาะลองแกล้งๆพี่เปิ้ลค่ะขอ38นะคะ
ได้เลยค่ะ
ทั้งสองคู่เลยค่ะอุ้ยสวยจังเลยอ่ะฉันหลงรักอ่ะอุ้ยอันนี้ก็ดีอ่ะเห็นอะไรรู้ไหมเห็นสีชมพูไง
Keep on, it's no more vodka in my head, got no
เอกลักษณ์ของ Fendi นะคะรุ่นนี้ก็คือต้องแบบเปิดนิดนึงบางทีเวลาใช้เนี่ยสามีไม่เข้าใจน้องครับทำไมไม่ปิดกระเป๋าเราก็บอกว่าพี่แดงมันเป็นสไตล์อยู่เนาะดูดีดูมีอะไรพี่เปิ้ลขาใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ใบนี้จะอยู่ที่ 140,000 บาทค่ะ
ใบนี้นะคะใส่ของได้ขนาดนี้นะคะแต่แล้วใบนี้ล่ะคะรุ่นนี้คือ Peekaboo ICU
จะเปลี่ยน pocket ใช่ค่ะ จะสามารถเปลี่ยน pocket ได้มีให้เลือกหลายสีเลยค่ะ
อ๋อตามสีมงคลใครมงคลสีไหนก็สีนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่
ตายละ
150,000 บาทค่ะ ประมาณนี้เลย
แล้วอันนี้ต้องซื้อแยกไหมคะ
ซื้อแยกค่ะ จะขายเป็นแบบชิ้นแยก ถ้าเกิดว่าตัว pocket นะคะ
อ๋อเหรอคะ
ชิ้นละ 20,000 กว่าค่ะ
อ๋อ
และความพิเศษคือสามารถ initial ชื่อของเราไปได้ด้วย
อย่ามาพูดคำว่ามีใบเดียวอย่ามาพูดคำว่า limited edition อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อนั่นเป็นแบบ tote bag เหรอคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราอยากไปเที่ยวทะเลนะคะ เราก็ถือไปได้เล
อยากไปเที่ยวทะเลไปตลอดเลยค่ะ
ย นี่ค่ะถือไปทะเลได้เลย
อ๋อเหรอคะ โอ้ยน่ารักมากเลยเบาด้วยนะ
ล่าสุดเนี่ยเราจะมีกระเป๋าไปทะเลหลายแบบมากๆเลยนะคะ ให้เลือก
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนำมาให้ชมเลยนะคะ
ถือว่าฉันได้ไหมกระเป๋าเที่ยวทะเลอ่ะมันมีข้ออ้างไงมันแบบใส่ของเยอะอ่ะพี่แด นด์มาแล้วค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากจะออกแนวสปอร์ตเราก็ถือใบนี้ไปเป็นคอลเลกชัน California Sky นะคะ
อ่ะใบนี้ Sport Sport California Sky อ่ะ
ถ้าเราอยากจะแบบเพิ่มความหรูหราเซ็กซี่ให้กับ On the Beach นี้นะคะ เลือกสีได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋าที่สามารถใส่ไปเที่ยวทะเล เราจะมีสายให้ลูกค้าเลือก layer แบบถือก็ได้หรือว่าจะ carry ก็ได้ค่ะ
ราคารุนแรงไหมคะ
ราคาก็จะอยู่ที่ราวๆ140,000 บาทค่ะประมาณนี้เลย
อ๋อเหรอคะอุ๊ยราคานี้นะคะอันนี้น้องนี่ก็คือต้องซื้อแยก
ใช่ค่ะ เป็น accessory
น้องปีกนี้ราคาเท่าไหร่คะ
30,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่านี้จะเป็นงานแบบ handmade hand on hand เลยเป็นการถักด้วยมือทั้งหมดเลย
ไปทะเล ไปทะเลไง
Fendi ของเราจะมีช่าง atelier ที่มีความเชี่ยวชาญ specialize พิเศษในการแบบออกแบบดีไซน์ แล้วก็ทำสินค้าขึ้นมาพิเศษสำหรับลูกค้าเลยค่ะ
อ๋อแล้วใบนี้ล่ะคะ
จะอยู่ที่ 70,000 บาทค่ะใบนี้
อ๋อ เหรอคะอุ้ยใบนี้สวยนะคะมีกี่สีคะใบนี้
ถ้าใบนี้เป็นคอลเลคชันพิเศษ California Sky ค่ะ เขาจะมีสีเดียวก็จะเห็น background จะเป็นลายท้องฟ้านะคะ
อ
แล้วก็จะมีดีไซเนอร์เนี่ยเขาจะวาดเป็นกราฟิกที่เป็นตัว
ืม
FF โลโก้ด้วยมือนะคะ แล้วก็ปริ้นลงบน canvas เพิ่มความมีมิติ detail ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
อ๋อ แล้วน้องเป้ล่ะคะน้องเป้
backpack น่ารักเผื่อไปฝากตัวเล็ก
น่ารักมากค่ะน่ารักมาก กระเป๋าคู่แม่ลูกอีกแล้ว กี้อยากขอดูถุงเท้าอะค่ะเพราะว่ากี้ชอบถุงเท้าของ Fendi มากเลยขอดูหน่อยนะคะทุกคนได้ค่ะ
ได้เลยได้เลยค่ะได้ค่ะถุงเท้านะคะที่เป็นไฮไลท์ของเรานะคะ ก็หนีไม่พ้นลายโลโก้อีกเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อ FF นะคะ
ใช่ค่ะ Material ก็คือจะมีความสบายนุ่ม แล้วก็จะช่วยเสริมทำให้แบบรองเท้าที่คุณมิวกี้ใส่อะค่ะ ดูเด่นมากขึ้นด้วยค่ะ
เตะตาเลยถุงเท้าน่ารักค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดไม่อยากได้ลายเกินไป เราก็จะมีแบบที่เป็นเฉพาะลายที่อยู่ on top แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าพื้นก็มีค่ะ
อื
จะมีสีชมพูสีเบจค่ะ
ม
แล้วก็สีดำ วันนี้เราจะมาลอง total look กันเลยว่าพอใส่เป็นเดรส Fendi ของเรา แล้วก็ลองกับรองเท้าถุงเท้านะคะ ออกมาต้องสวยมากๆแน่เลยค่ะ
งั้นเราไปดูเดรสกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ
พูดแล้วก็ไม่อยากจะพูดเยอะโอ
เดรสที่วันนี้อยากให้ล้องนะคะ จะเป็นเดรสที่แบบผู้หญิงทุกคนต้องมีในตู้เสื้อผ้าเลยนะคะ
ต้องมีเหรอคะ
ใช่ค่ะด้วย
ของมันต้องมี
pattern ของเรานะคะ จะเก็บทรงแล้วก็ลายโลโก้เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าอยากมีความเก๋สามารถใส่แจ็คเก็ตหนังหรือแจ็คเก็ตที่ชอบคลุมก็ได้นะคะ
กี้หุ่นสาวลาตินนะคะอก34 เอว 25สะโพก37นะคะต้องเป็นไซส์ไหนคะ
ไซส์นี้ได้เลยค่ะ ไซส์ 40 ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวกี้ไปลองเลยนะคะ
พอดีเลย ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะไปลองก่อนนะคะ
You can meet me out back. Look, I don't mean to be a sound rash, just hear me out. We don't need to beef about facts, cause yeah, I be down flat every other week until I bounce back. Bounce back. Is it me or am I just trapped in my wizardry? It appear to be really just that, dog. Dog, my life crazy. I'm a Leo just being like God made me. I'm a Leo feeling like James Baldwin.
เป็นไงน้องๆ ดีไหมคะ Miss Fendi ไหมคะ พี่เปิ้ลค่ะ total look เลยค่ะ
ดีมากโปรโมชั่นของห้างเรานะคะดีมากๆเลยค่ะในช่วงนี้นะคะ
อ๋อเหรอคะ
ถ้าเกิดลูกค้าถือเป็นบัตรกรุงศรีนะคะก็จะมีเป็นผ่อน0%นานถึง10เดือนเลยด้วยกัน
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
แต่ถ้าเป็นในส่วนของแบงก์อื่นๆนะคะจะได้รับเป็น cashback คืนสูงถึง 20%เลยนะคะความพิเศษไปกว่านั้นค่ะ
อ๋อ ค่ะ
Top Spender 30 ท่านแรกนะคะยังจะมีรางวัลนะคะมีมูลค่าสูงถึง1,300,000
ค่ะ
บาทให้เลยทีเดียวค่ะ
ตายแล้ว
ทั้งหมดนี้ก็คือจะพิเศษเฉพาะในส่วนของร้านค้าที่เป็นในส่วนของแฟชั่นของศูนย์การค้า
อ๋อ
Emporium และ EmQuartier เท่านั้นนะคะ
ว้ายตายแล้วดีเลยค่ะกี้มีบัตรค่ะพี่เปิ้ลขากรุงศรีค่ะ
ได้เลยจัดหมดนี่เลยนะคะ
total look ค่ะขอออกไปแบบนี้เลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะคุณมิวกี้
เรียบร้อยค่ะจบไปแล้วนะคะกับคลิปช้อปปิ้งในวันนี้ของมิวกี้นะคะโหวันนี้อยากจะบอกว่าชอบมากเลยนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นของห้างเนี่ยมีดีมากมายหลายอย่างเลยนะคะฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะสำหรับสายช้อปปิ้งสาย luxu นะคะเพื่อนๆก็จะต้องช้อปปิ้งอย่างมีสติทุกครั้งนะคะแล้วก็การช้อปปิ้งแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องไม่เดือดร้อนใครนะคะทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเลยเต็มที่ค่ะทุกคนก่อนจากกันนะคะขอถุงหน่อยค่ะขอถุงที่เห็นไม่ได้ถือถุงเนี่ยเพราะว่าน้องๆทีมงานถือให้นะคะแต่ว่า feel ผู้หญิงอะเนาะช้อปปิ้งอะมันก็จะต้องแบบถือเองอะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆมาเลยนะคะที่ศูนย์การค้า Emporium EmQuartier ตอนนี้โปรสุดปังโปรดีมากๆเลยนะคะวันนี้มิวกี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้มิวกี้ด้วยนะคะวันนี้มิวกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
Now I just guess I got some.
ยังไม่กลับจริงหรอก <laughs> ไปร้านอื่นต่อพี่เอากระเป๋ากับรองเท้าไปให้ด้วยนะคะ ได้ค่ะ ไปก่อนค่ะ
Bitch.
Milky Praiya.